โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้านะครับเป็นการต่อยอดความสำเร็จจากโครงการเราเที่ยวด้วยกันหลายๆเฟสที่ผ่านมาโดยที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่าวิกฤตการณ์โควิดทำให้ธุรกิจภาคท่องเที่ยวและบริการเนี่ยประสบปัญหาขาดสภาพคล่องนักท่องเที่ยวก็อยากไปเที่ยวแต่ตังค์ไม่พอนะครับรัฐบาลก็เลยเข้ามาเป็นคนกลางโดยการช่วยทำโครงการเราเที่ยวด้วยกันก็สามารถที่จะได้ส่วนลดในการเดินทางใช้ค่าใช้จ่ายต่างๆในการที่พักโรงแรมก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ดีประชาชนชอบแล้วก็ตอนนี้คึกคักกันมากโรงแรมเนี่ยจองกันเต็มเลยครับนักท่องเที่ยวต่างประเทศก็มาคนไทยก็เที่ยวกันที่สำคัญที่เราอยากจะเตือนผู้ประกอบการโรงแรมนะครับว่าอย่าขึ้นราคาเพราะว่าท่านเนี่ยชอบไปแอบขึ้นราคาเรารู้นะครับถ้าหากท่านไปแอบขึ้นราคาปุ๊บเนี่ยท่านก็จะเสียโอกาสเพราะว่าตรงโครงการนี้ก็จะหมดไปเรื่อยๆท่านก็จะไม่สามารถฟื้นตัวได้อย่างเต็มที่นะครับพวกเราต้องช่วยกันอย่าขึ้นราคาเอาเปรียบผู้บริโภคเราเที่ยวด้วยกันจะได้มีต่อไปเรื่อยๆนะครับผมต๊ะ พลัฏฐ์ ศิริกุลพิสุทธิ์ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตหนึ่งพรรครวมไทยสร้างชาติมือเศรษฐกิจจุลภาคเน้นที่ฐานรากเศรษฐกิจหมุนเวียนครับ